10 speed
10เกียร์ ไม่เอียงครับอยู่ตัวนี้ จีถอยวะ โอ้เสา แล้วปะโอ้โหประสบการณ์ โอ้รอพับ โอ้โหรอพับเลยครับ โอ้โห ตัวแรงเลยนี่ โอ้ยกหน้าเลยครับ มาดูรถแรง 6D16 บ่ปะ 6D16 บ่ ตัวนี้ เดิมๆมันปะ เดิมๆเลยมันปะ
เดิมมัน
เดิมๆครับ 6D16 10 เกียร์ครับตัวนี้ ดูมาดูไอ้หลง ฮะ บ้าเพิ่ง10 โมงหนึ่งมะ โอ้ขนาดดินแห้งๆยังจมเลยนี่ จะขึ้นไหมเนี่ยปะ เฟืองท้ายใกล้จะ ถึงพื้นแล้ว ได้หรอ พื้นที่ครับแคบครับ ดูตัวแรง โอ้ยางนี่ไม่แต่เส้นใหม่ๆเลยคันนี้ เอียงหนักเลยครับ ไม่มีโล ฮะ
โอ้ใส่เกียร์
ครับมันเป็น10 เกียร์ครับ
10 speed
10 เกียร์ ไม่เอียงครับอยู่ตัวนี้ จีถอยวะ มาชมครับ โอ้เสา แล้วปะโอ้โหประสบการณ์ โอ้รอพับ โอ้โหรอพับเลยครับ โอ้โห ตัวแรงเลยนี่ โอ้ยกหน้าเลยครับ อ๋อ จักตันนี่เนาะ เคยสั่งน้ำหนักเบิ่งจะเถื่อป่ะนี่ ดินเอาไว้แต่เมื่อคืนนี่บ้านี่จกแต่โดนแล้วนี่ดินนะนี่ เบิ่งข้างเทิงถึงน้ำฝนนิดนึงนะ เนี่ยผมเคยได้คันหนึ่งครับตัวนี้10 เกียร์นี่ เอาไปส่งสกล โอ้ยนำเลยติดเลย โอ้เด่นงามแล้วว่ะ โอ้ <laughs> เอากระแทกนะเบิกเด้อข้างหน้ากำแพงเด้อ โอ้ไม่กระแทกครับ จะโยก ฮะ โอ้ ประปาแตกเลยครับ ประปาแตกเลยว่ะ งานเข้าแล้ว มันน่าจะ ไม่แน่นเพราะประปามันแตกนี่มั้งครับ มันน่าจะ โบแน่นน้ำประปานี่มั้ง
ต้น ต้น ประปาแตกป่ะ ประปาเพราะอะไร
ฮัลโหลครับ
แจ้งช่าง
ฮะ อ๋อครับครับครับได้ครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้ ครับ
พอที่ซีบ่
โอ้ยท่อใหญ่แล้วเนี่ย
พอพี่ซีพอพี่
พอไง
ท่อเมมเลยล่ะเนี่ย
ซีเหรอ
พอไงล่ะครับท่าน
พอพี่ซี
ว่าจักคือกันถามเพิ่นน่ะ
4 นิ้วแล้ว
เพิ่นเอาดินลงอีกบ่นี่
เอาอีกสองรถ
เอาลงมาหยัง ประเทศหยัง
ว่าจะปลูกเงินหัว ปลูกเงินไว้มึงก็
<laughs> ฮะฮะ ยัง จังวะ